รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราพิธีกรเด็กไอเดียเก๋
ในรายการดินญี่ปุ่นกันนะคะ
ว้าวว้าวแล้ววันนี้พวกเรานะคะจะมาตามติดห้อง ห้า บี กันค่ะว่าพวกเขาจะมีวิธีการดำเนินโปรเจกต์ดินญี่ปุ่นอย่างไรกันบ้าง ไปกันเลย มาค่ะมาเลยค่ะ เรื่องเด็ก ว้าว ตอนนี้พวกเราก็มาถึงณจุดนี้แล้วค่ะ เฮ้ยมันจะใช่ห้อง ห้า บี หรือเปล่านะเออใช่สิ เราอยู่ที่หน้าห้อง ห้า บี ไง ถ้างั้นเราไปดูกันเลย ไปกันเลย เย้ โอ้โห มีพนักงานต้อนรับด้วยอ่ะ
ดีมากเลย
เข้าไปนะคะก็ถึงห้อง ห้า บี แล้วค่ะ โอ้โห ดูป้ายเราจะเข้าไปเลยนะคะไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับนักเรียนห้อง ห้า บี กันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อก่อนนะคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมันนี่ครับ
ชื่ออะไรคะ ชื่อน้ำผึ้งค่ะ
Okay. Okay.
ชื่ออะไรคะ เขาเป็นอะไร
อ๋อพอดีว่า
งั้นไม่เป็นไรงั้นเรามาถามกันเลยดีกว่า
เอ่อ ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่คะ
อ๋อทำ
จัดบอร์ดอยู่ค่ะ
จัดบอร์ดโปรเจกต์เรื่องนี้ญี่ปุ่นอยู่ครับ
ถามเลยค่ะ แล้วตอนที่ดำเนินการเรื่องแรกคือทำยังไงก่อนคะ
ก็ต้องเลือกหัวข้อจากนั้นค่อยโหวตครับ
แล้วเรื่องหัวข้อมีอะไรบ้างคะ
ก็มีเรื่องผีหมีควายไอศครีมดินญี่ปุ่นน้ำมันกล้วยอะไรพวกนั้นนะครับ
โอ้เปิดให้เลือกหลากหลายจริงๆเลยค่ะ แล้วสรุปว่าเรื่องไหนได้คะ
ก็ดินญี่ปุ่นครับ
เราได้คะแนนกี่คะแนนคะที่ได้
อ๋อสิบสองครับ
อ๋อค่ะ ส่วนผสมของดินญี่ปุ่นมีอะไรบ้างนะคะ
ก็มีแป้งข้าวโพดกาวทีโอเอน้ำช้อนเอาไว้คั่ว
คนค่ะคน
คน
ตอนนี้เราอยู่กับคุณยูซ่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาถามคุณยูซ่าว่าโปรเจกต์เรื่องดินญี่ปุ่นนะคะดำเนินกิจกรรมอย่างไรบ้างค่ะ
ก็มีคุณนิกกี้พาสอนปั้นเจ้าหญิงเด็กรูปนางฟ้าตุ๊กตาต่างๆค่ะ
เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วอยากรู้ว่าการสรุปการวางแผนงานการแบ่งหน้าที่การทำมีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ
ก็มีคนทำฟิวเจอร์บอร์ด แผนผัง ถ่ายรูปภาพและคนค้นหาข้อมูลค่ะ
โอ้
น่าสนุกจังเลยนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้พวกเราได้ข้อมูลจากเอ่อเด็กๆห้อง ห้า บี กันไปเยอะมากเลยนะคะงั้นวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ